สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีรับมือกับความกังวลและความกลัวกันนะฮะ โดยจะใช้คำสอนเก่าแก่ที่บอกเลยว่ายังใช้ได้ผลดีมากๆในยุคนี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงกังวลอยู่ตลอดเวลา หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ดีๆเลยนะคะ ความคิดที่มันก็วนเวียนอยู่ในหัว เรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความสัมพันธ์ก็ตามคำถามคือ แล้วความกังวลพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี ถ้าว่ากันตามแก่นของคำสอนที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ ความกังวลมันก็คือ สภาวะที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนั่นแหละครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ จิตใจของเรามันเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว ไปอยู่ในโลกของจินตนาการ ไปพยายามแก้ปัญหาที่มันยังไม่มีอยู่จริง แล้วก็เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ใจทั้งหมดเลย แล้วทางออกของความกังวลล่ะ มันเริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ แค่ดึงสติกลับมาสู่จุดเดียวที่ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง นั่นก็คือปัจจุบันขณะนั่นเอง โอ้โห นี่คือคำสอนที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ คือเขาไม่ได้บอกว่าให้เราไม่ต้องวางแผนชีวิตนะ แต่เป็นการย้ำเตือนว่า ไอ้พลังงานที่เราใช้ไปกับการกังวลล่วงหน้าเนี่ย มันคือพลังงานที่เสียไปเปล่า ๆ เลย เพราะสิ่งเดียวจริง ๆ ที่เราควบคุมได้ ก็คือการกระทำของเราในตอนนี้นี่แหละครับ เนี่ยแหละครับ คือหัวใจหลักของเรื่องนี้เลย มันคือการเปลี่ยนโฟกัส จากคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า มาเป็นตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง แค่เราทำสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุดพอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการตอบอีเมล หรือการเตรียมพรีเซนต์งาน เชื่อไหมครับว่าภาระของวันพรุ่งนี้มันจะเบาลงไปเองเลย ลองนึกภาพว่านี่เป็นเหมือนเครื่องมือชิ้นแรกที่เราพกติดตัวไว้ใช้ได้ทันทีเลยนะคะ พอความกังวลมันเริ่มถาโถมเข้ามาปุ๊บ ให้บอกกับตัวเองเลยว่า ตอนนี้หน้าที่เดียวของเรา คือการทำสิ่งตรงหน้านี้ให้เสร็จ การพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการดึงแบรกความคิดฟุ้งซ่าน แล้วดึงสติเรากลับมาจดจ่อกับการลงมือทำสิ่งที่มีประโยชน์ในตอนนี้นั่นเองครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในคำสอนนี้นะครับ คือมันไม่ใช่แค่บทกวีสวย ๆ นะ แต่มันคือแบบฝึกหัด mindfulness หรือการเจริญสติที่ใช้ได้จริงเลย การสังเกตธรรมชาติเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายและทรงพลังที่สุดเลยนะคะ ในการดึงจิตใจของเราออกจากโลกจินตนาการที่น่ากลัว ให้กลับมาอยู่กับความจริงตรงหน้าที่มันสงบกว่าเยอะเลย ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าใจมันเริ่มสั่นๆ หรือความกลัวมันกำลังจะมานะคะ ลองทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ดู ง่ายมากๆเลย หนึ่ง คือ หยุด หยุดทุกอย่างที่ทำอยู่ สอง คือมอง มองหาอะไรก็ได้สักชิ้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆตัว แล้วก็ สาม หายใจเข้าลึกๆ มันเหมือนเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตความคิดแบบฉับพลันเลยนะคะ แค่หยุด มองแก้วน้ำบนโต๊ะ มองปากกา แล้วหายใจเข้าลึกๆ แค่นี้ก็จะช่วยให้ระบบประสาทของเราสงบลงได้เร็วมากเลยครับ เอาล่ะครับ นอกจากจะจัดการความคิดภายในตัวเราแล้วนะคะ ยังมีอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการวางใจในพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา คำสอนนี้ใช้ภาพของธรรมชาติมาอธิบายได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ คือลองคิดดูสิครับ นกมันไม่ได้หว่านพืช ไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรเลยนะ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ทุกวัน มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่า จริง ๆ แล้วมันมีระบบที่คอยดูแลทุกชีวิตอยู่เสมอ แล้วถ้าธรรมชาติที่ดูเรียบง่ายยังได้รับการดูแลขนาดนี้ แล้วชีวิตของเราล่ะ จะไม่ถูกดูแลยิ่งกว่านั้นหรอ รู้ไหมครับว่า รากฐานของความกลัวหลาย ๆ อย่างเลยนะ มันมาจากความรู้สึกโดดเดี่ยวนี่แหละ ไอ้ความรู้สึกที่ว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราคนเดียว โห มันเป็นภาระที่หนักอึ้ง แล้วก็สร้างแรงกดดันให้เรามหาศาลเลยนะครับ คำสอนนี้เลยกำลังชวนให้เราลองปล่อยวางภาระนั้นลงดู แล้วหันมาเชื่อมั่นว่า จริง ๆ แล้วมันมีพลังงาน หรือมีระบบอะไรบางอย่างที่คอยสนับสนุนเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า พระเจ้า จักรวาล หรือกฎแห่งแรงดึงดูดก็ตามแต่ แค่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้ มันก็จะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวลงไปได้เยอะเลยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ ที่จะเอามาใช้ต่อสู้กับความรู้สึกโดดเดี่ยวได้โดยตรงเลย พอความกลัวมันเริ่มเข้ามาเมื่อไหร่ ให้ประกาศในใจเลยครับว่า เราไม่ได้เดินอยู่ลำพัง สิ่งที่ดีงามจะคอยช่วยเหลือเรา การพูดกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะคะ มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่า และเราไม่ได้สู้คนเดียว เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงหลักการที่ สาม กันแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะ ในสนามรบภายในใจของเรา นั่นคือการเลือกว่าเราจะอยู่ข้างไหน ระหว่างความกลัวกับความเชื่อ เรามาดูความแตกต่างของสองสิ่งนี้กันชัดๆ เลยนะฮะ ฝั่งของความกลัวเนี่ย มันจะคิดจากจุดของความขาดแคลนเสมอ โฟกัสแต่สิ่งที่อาจจะผิดพลาด แล้วมันก็จะสูบพลังงานเราออกไปเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกัน ฝั่งของความเชื่อ มันจะคิดจากจุดที่เรามีอยู่แล้ว มันจะเติมพลังให้เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จดจ่อกับความเป็นไปได้ที่เราจะผ่านมันไปได้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเส้นทางความคิดที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย และนี่อาจจะเป็นจุดที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้เลยนะคะ คือเราอาจจะห้ามความรู้สึกกลัวที่มันผุดขึ้นมาไม่ได้ก็จริง แต่นะ เรามีอำนาจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ที่จะเลือกว่าเราจะเชื่ออะไร เราจะเลือกปล่อยให้ความคิดกลัวๆนั้นมันครอบงำเรา หรือเราจะเลือกเดินไปในเส้นทางคิดใหม่ที่มาจากความเชื่อมั่น อันนี้เราเลือกได้เสมอครับ แล้วจะเลือกความเชื่อได้ยังไง ลองใช้เทคนิคง่ายๆ สอง ขั้นตอนนี้ดูนะครับ ขั้นแรกเลยคือ ถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเชื่ออะไรอยู่ที่มันทำให้เรากลัวแบบนี้ นี่คือการรู้เท่าทันความคิดตัวเองนะคะ พอเจอต้นตอแล้วก็มาที่ขั้นที่ สอง เลย คือการยืนยันกับตัวเองว่า เราเลือกที่จะเชื่อว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ เป็นการประกาศเลือกความเชื่อใหม่ ที่ให้พลังกับเราอย่างมีสตินั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราได้เรียนรู้หลักการสำคัญสำคัญมาหลายข้อแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมารวบรวมทั้งหมดให้กลายเป็นเหมือนชุดเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันกันครับ และนี่คือบทสรุป ห้า แนวปฏิบัติเพื่อสันติสุขภายในที่กลั่นออกมาจากคำสอนทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่ง กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ สอง ยืนยันความเชื่อในสิ่งที่ดีงาม สาม สังเกตว่าความกลัวของเรามันตั้งอยู่บนความเชื่ออะไร สี่ เปลี่ยนเส้นทางความคิดอย่างมีสติ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า ทำสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ แล้วปล่อยให้วันพรุ่งนี้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ ทั้งหมดเนี้แหละครับ คือกระบวนการที่จะนำเราไปสู่ความสงบในใจได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดข้อหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าความสงบสุขที่เราทุกคนตามหาเนี่ย มันไม่ได้มาจากการพยายามเติมอะไรต่างๆ เข้ามาในชีวิต แต่มันมาจากการปล่อยวางความกังวลเกี่ยวกับมันออกไป บางทีสันติสุขอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอกไกลตัวเลยนะครับ มันอาจจะอยู่ข้างในใจเรามาตลอดแค่รอให้เราปล่อยวางความกังวลที่ไม่จำเป็น แล้วก็ค้นพบมันอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามการอธิบายชุดข้อมูลนี้ครับ